รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นด้ายหลากสีถูกบรรจงสอดและล้วงด้วยเทคนิคการทอเฉพาะตัว จนเกิดเป็นลวดลายที่มีเอกลักษณ์บนผืนผ้า ที่นอกจากจะเป็นเครื่องนุ่งห่มที่สวยงามแล้ว ยังเป็นมนต์เสน่ห์เฉพาะตัวของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนอีกด้วย ชาวไทยพวนมีบรรพบุรุษสืบเชื้อสายมาจากเมืองพวน ที่มีถิ่นฐานเดิมอยู่แขวงเมืองเชียงขวาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อหลายร้อยปีก่อน ได้มีการอพยพโยกย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานรกรากทำกินในประเทศไทยตามจังหวัดต่างๆ ชาวไทยพวนมีวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ ทั้งทางด้านภาษา การแต่งกาย เรื่องราวประวัติศาสตร์ของชุมชน และมีความโดดเด่นในเรื่องของงานหัตถกรรมพื้นบ้าน จนมีคำเรียกขานของชาวไทยพวนจนติดปากว่า หญิงทอผ้า ชายตีเหล็ก สานศิลป์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบของคำติดปากที่ว่านี้ ที่บ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่นั่งค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะคะเราจะมาพูดคุยกันว่าเมื่อการแสดงที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะจริงๆแล้วเป็นการแสดงอะไรพี่นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องบีมนะครับ
พี่นั่งคะที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นแม่ๆมาทำการแสดงกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ครับ อ่าฮะ ภาษาถิ่นเรียกว่าหมากกระเลิงเกิ้งกับ
หมากระเลิ่งเกิ้งกับ
ประมาณนี้
ค่ะ
ก็คือเป็นถ้าเป็นภาษากลางคือลาวกระทบไม้
อ๋อราวกระทบไม้
ครับแต่ทีนี้มีความแตกต่างจากการละเล่นภาคกลางที่ว่าเราเอาเพลงพื้นถิ่น
ค่ะ
เอาการละเล่นเกี่ยวกับพื้นถิ่นคือหมากกระเลิงเกิ้งกับเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของงานประเพณีกำฟ้า
กำฟ้า
กำแปลว่าหยุด
ค่ะ
ฟ้าคือฟังฟ้าฟังฝนหยุดเพื่อฟังฟ้าฟังฝน
อืม
จะจัดขึ้นในช่วงของเดือน3ไทยก็อาจจะจงเดือนมกราคมกุมภามีนา3เดือนนี้ขึ้น3ค่ำ9ค่ำ14ค่ำ
ค่ะ เป็นการแสดงเป็นการละเล่นของชาวไทยพวน
ใช่ครับใช่ครับ
แท้ๆเลย
แท้ๆเลยครับคือ ว่างจากการทำนานะครับคือหญิงทอผ้าชายตีเหล็กคือจากกิจกรรมทำนาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะมีวันหยุดคือให้หนุ่มบ่าวหนุ่มสาวนะได้มาเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมอันนี้คือส่วนหนึ่งก็จะมีลาวกระทบไม้อย่างเงี้ยมากระเลิงเกิ้งกับมาตี้มาเตย
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเป็นนางกวักนางด้งนางช้างอะไรพวกนี้ครับเป็นกิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมทำให้หนุ่มสาวนั้นได้มาเจอกันเป็นส่วนหนึ่งและก็เป็นพักผ่อนด้วยจากการทำนาเสร็จแล้วเป็นนาปีครับผม
ก็เป็นกลยุทธ์ด้วยนะคะนอกจากจะเป็นการแสดงที่มีเขาเรียกว่ามีมนต์เสน่ห์แล้วก็มีความสนุกสนานแล้วเนี่ยยังเป็นการออกกำลังกายด้วย
อ่าฮะอ่า ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าอันนี้เป็นเราเองก็มีการกิจกรรมทำขึ้นมาเนี่ยเป็นการนวัตกรรมเรียกว่านวัตกรรมส่วนร่วมในการออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
ก็คือเอาการออกกำลังกายผสมผสานกับการละเล่นของเราเนี่ยออกมาเพราะว่าจากที่เห็นเนี่ยผู้สูงอายุทุกท่านเนี่ยแข็งแรงไหมฮะกระโดด
ค่ะแข็งแรงมาก
คือต้องใช้แรงมากจริงๆนะครับผมลองโดดเลยนะ
ค่ะ
หอบเลย อย่างเช่นคุณต้องโดดแล้วฟังจังหวะอีก
ค่ะ
ต้องโดดให้เข้าจังหวะอย่างเช่นว่ากระเลิ่งเกิ้งกับปอมเผื่อเลอะปอมเผื่อหมายถึงตาตุ่ม ถ้าโดดไม่ดีครับโดนหนีบตาตุ่มแตกได้
อ๋อแล้วก็เป็นเพลงประกอบซึ่งเป็นเพลงที่เป็นภาษาไทยพวนด้วย
อา ใช่ใช่ครับ
พี่นั่งคะแล้วนอกเหนือจากการแสดงที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วจริงๆแล้วไทยพวนเนี่ยเขามากับวัฒนธรรมอันดีงามแล้วก็การละเล่นรวมไปถึงศิลปะอีกมากมายมีอะไรที่อยากจะนำเสนออีกคะ
อะฮะ โอ้เยอะแยะเลยนะครับแต่ที่เด่นๆของเราที่ขึ้นชื่อมากเลยแล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจอยู่ในคำขวัญของจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
คืองามตาผ้าตีนจก
ผ้าตีนจก
ผ้าซิ่นตีนจกของไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวของเราเองมีมนต์เสน่ห์
อืม ค่ะ
ผ้าซิ่นของเราเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันคือหัวซิ่นตัวซิ่นตีนซิ่น หัวตัวตีนนะครับ3อย่างนี้เอกลักษณ์ของมนต์เสน่ห์คือตีนซิ่นตีนไม่ใช่ว่าใช้เท้าจกนะครับเป็นลักษณะของกริยาเป็นคำนามหนึ่งอยู่ส่วนท้ายของซิ่นและใช้มือลักษณะกริยาการจก
ค่ะ อ
จกด้วยขนเม่นแล้วก็
ืมค่ะ
นำลวดลายสีสันของเส้นได้พร้อมกับ ลวดลายที่ภูมิปัญญา ทางบรรพบุรุษของเราได้ส่งต่อกันมาให้เกิดเป็นลวดลายขึ้นมาครับ
ซึ่งผ้าทอดังกล่าวนี้ก็คือว่ายังมีอยู่จนถึงปัจจุบันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้พี่นั่งจะพาเราไปดูกรรมวิธีและก็วิธีการทอผ้าแบบดั้งเดิม
ใช่มาถึงที่แล้วไม่ดูไม่ได้แสดงว่ามาไม่ถึง
ค่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยขอว่าภูมิใจมากกับการนำเสนอแบบนี้เพราะว่าเราเองอยากเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและอนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไปด้วย
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะได้ยินแบบนี้แล้วอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะเราตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะว่าการทอผ้าแบบกรรมวิธีดั้งเดิมของชาวไทยพวนนั้นจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่เอี้ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังนั่งเขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้
ตัวนี้จะเป็นเข็นฝ้ายนะคะ
เข็นฝ้ายคุณผู้ชมคะพี่เอี้ยงนะคะวันนี้จะเป็นคนที่พาเราไปดูกรรมวิธีเขาเรียกว่าการทอผ้าแบบดั้งเดิมของไทยพวน
ค่ะ ดั้งเดิมค่ะ ค่ะ
ทุกกรรมวิธีเลยเราเริ่มกันที่ขั้นตอนแรก
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกคือการเข็นฝ้ายนะคะโดยที่เราจะเก็บดอกฝ้าย
อันนี้คือดอกฝ้าย
ค่ะดอกฝ้ายเก็บมาจากต้นฝ้ายนะคะแล้วก็เราก็จะทำความสะอาดก่อน
ค่ะ อ๋อ
โดยที่มันจะมีเมล็ดลองจับสิคะมีใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีเมล็ดแล้วก็เราจะไปอิ้วเขาเรียกอิ้วเอาเมล็ดออกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะสำลีหรือนุ่น
อิ้ว ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเอามาล้
แบบนี้
อให้เป็น ค่ะ ล้อให้เป็นชิ้นเห็นไหมคะแล้วถึงม้วนค่ะม้วนค่ะ เอามาม้วนมาล้อนั่นแหละค่ะแล้วก็ถึงจะเอามาเข็นให้เป็นเส้น
จากดอกฝ้ายแบบนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเอามาม้วนจนกลายมาเป็น
ค่ะ
แท่งกลมๆแบบนี้ จากนั้น จากแท่งแบบนี้เราก็เอามา
เอามาปั่
ปั่นก็คือกรรมวิธีที่แม่กำลังทำอยู่
น ค่ะ ภาษาหัดเซี่ยวค่ะเข็นค่ะเข็นปั่นให้มัน เป็นเส้นได้
ค่ะ
ค่ะให้มันเป็นเส้น
ให้เป็นเส้นได้
ค่ะ
หนึ่งม้วนแบบนี้ค่ะเราจะได้เส้นได้ยาวประมาณเท่าไหร่อะคะ
ยาวประมาณถามว่า ป้าจะได้แค่ประมาณ10 นิ้วค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นกว่าจะได้แต่ละเส้นเนี่ย
ได้ใช่ถ้าแบบดั้งเดิม
ต้องใช้ดอกฝ้ายจำนวนมากเลย
จำนวนมากค่ะ
ค่ะพอเราได้เป็นเส้นๆแบบนี้ก็จะกอออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้
ค่ะจะกอเสร็จแล้วก็จะไปเปีย
ค่ะ
ให้มันเป็นใจอย่างเงี้ยค่ะต้องเปียอ่ะป้าลงมาเปียเลยค่ะเดี๋ยวให้
ขั้นตอนที่1
ค่ะใช่
แล้วก็ไปขั้นตอนที่2
ใช่เปีย
คือการเปียได้
ใช่ค่ะ
เปียได้คือไม่ให้พันกันเหรอคะหรือว่า
ค่ะ ให้เป็นใจค่ะไม่ใช่ให้พันเดี๋ยวจะเอาเป็นใจให้ดูนะคะเดี๋ยวพี่เอ็งเอาเป็นใจให้ดู
ให้เป็นใจ
เนี่ยค่ะให้มันเป็นใจแต่ละใจ นี่คือใจหนึ่งใจเล็กๆใช่อะค่ะต้องเปียออกมาก่อนแล้วถึงจะไป
ก็คือม้วนหนึ่งเหรอคะ อ๋อ
ทำการกวก ขั้นตอนต่อไปเป็นการกวกฝ้าย
กวกฝ้าย
ค่ะกวก
กวกฝ้ายคือการเอามาทำให้มันเป็นยังไงต่อคะ
ใส่กวกเพื่อที่จะเอาไปค้นต่อค่ะค้นเป็นเครือแล้วก็นำไปกระบวนการต่อไปคือไปสืบ
คุณผู้ชมคะ
คืออีกหลายขั้นตอนค่ะกว่าจะได้ผ้าเป็นผืน
แค่เริ่มต้นนะคะอันนี้แค่เริ่มต้นคือดิฉันเริ่มงงตั้งแต่ตอนที่ <laughs> เป็นแบบนี้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมาเป็นเส้นพอเป็นเส้นปุ๊บก็เอามาเป็นใจ
ค่ะ ค่ะ
ใจเสร็จปุ๊บ ไป
เอาไปกวกค่ะ
กวก
ค่ะ
เราไปดูกันค่ะว่าการเอาไปกวกนั้นเป็นยังไงคะ ขั้นตอนที่เรากำลังเห็นอยู่นี้เขาเรียกว่า
ค่ะ การกวักฝ้ายเพราะว่าเราจากเปียเป็นใจแล้วก็เอาใจมาเอาฝ้ายเป็นใจมาใส่ที่กงนะคะจากกงแล้วก็เรามากวักเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไปขึ้นเครือเขาเรียกว่าการค้นหูก
การกวกฝ้าย ค่ะ การ
การค้นหูกค่ะเพื่อที่จะให้มันได้เครือหูก
ค้นหุบ
ค่ะ
ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำการค้นนะคะเราจะใช้ทั้งหมดกี่กวกคะ
แล้วแต่หน้าฟืมเพราะว่าฟืมถ้าสมมุติเอาไปทำตีนจกใช่ไหมคะ
ค่ะ
หน้าฟืมที่สมัยก่อนนิยมใช้ก็7หลบปลายซาวแต่ปัจจุบันใช้8หลบ1หลบก็มี40รู
อ๋อก็แล้วแต่
เราก็จะต้องใช่ค่ะแล้วแต่
ลวดลายของผ้าว่าเราจะต้องใช้กี่กวกอ๋อ
ใช่แล้วแต่หน้าฟืมใช่ค่ะว่าเราจะใช้ฟืมเท่าไหร่ฟืมเล็กหรือฟืมใหญ่ก็จากการคำนวณกวักเหมือนกันค่ะว่าจะใช้10หรือ20หรือว่าอาจจะใช้5หรือ6แล้วแต่การคำนวณในช่องรูฟืม ค่ะ
ค่ะคือคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วที่เราเห็นวันนี้นะคะเป็นกรรมวิธีในการที่เราจะทอผ้าลายตีนจกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของไทยพวนเองเนี่ยมีหลากหลายลาย
ค่ะ ค่ะมีทั้งหมด9ลายนะคะของไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว9ลายนี้ประกอบไปด้วยลายหลักก็คือลายเครือน้อยเครือกลางนะคะแล้วเครือใหญ่นะคะดอกมน16
ค่ะ
12หน่วยตัด2ท้อง น้ำอ่าง8ขอ4ขอซึ่งมีให้ชมในหุ่นแล้วก็เดี๋ยวอยู่ที่กี่ก็มีที่พี่เขาทอนะคะ
อ่าค่ะ
ก็จะครบกระบวนการทั้ง9ลายแล้วก็ใน9ลายนั้นก็จะมีองค์ประกอบหลัก ของผ้าสิ้นนะคะก็จะมีทั้งนกคุ้มนะคะถ้านกคุ้มก็จะเป็นนกตัวเล็กๆอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมซึ่งหันหน้าเข้าหากันนะคะความหมายก็มีอยู่แล้วคุ้มเหย้าคุ้มเรือนนะคะคุ้มผัวคุ้มเมียบังเกิดให้เป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็จะมีนกคาบนะคะนกคาบก็จะต่อจากนกคุ้ม นกคาบเนี่ยก็จะเป็นนกสองตัวเหมือนกันที่คาบดอกไม้ร่วมต้นที่สัญญาว่าจะรักร่วมกันอยู่อย่างจีรังยั่งยืนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็คือแต่ละผ้าแต่ละลายก็จะมีความหมายไปแต่วันนี้เราจะไปดูขั้นตอนการทำลายตีนจก
ซึ่งมีความหมาย ใช่เป็น ค่ะ
อ่ะขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
ก็ต้องไปขั้นตอนต่อไปก็จะไปอยู่ที่การค้นหูกค่ะ
ค่ะ
ค่ะค้นก็คือเอากวักมาเรียงนะคะ
เอากวักก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่า
ค่ะเอากวักมาเรียง
อ่า
คือขั้นตอนการค้นหูกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือค้นผ้าตีนจก
ค่ะ
เอากวักมาเรียงแล้วก็นับจำนวนหลบด้วย
สมมุติว่าอันนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6กวัก
ค่ะมี6 กวัก
เราก็จะดึงจาก
ดึงจากกวักออกมาใช่
ได้แต่ละกวักออกมา
ค่ะ อันนี้คือการค้น
อ๋อเราดึงแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ
ตรงรูอะค่ะเพื่อไม่ให้พันกัน
อ่า
แล้วก็นับ
ค่ะ
ค่ะนับให้มันได้จำนวนฟืมสมมุติฟืมอย่างเงี้ยนับให้มันได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเราจะทำลวดลายอะไรเราจะใช้หน้าผ้า
เราใช่หน้าผ้าอย่างเงี้ยตีนอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือช่วงเนี้ยคือตรงตีนเนี่ยค่ะที่ค้นอยู่ค่ะ อันนี้คือผืนหนึ่ง
อ่าต้องใช้สีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะตีน ค่ะก็จะมีส่วนใหญ่ถ้าดั้งเดิมสมัยก่อนก็จะเป็นเหลืองกับแดง ที่พื้นนะคะเหลืองคือเล็บปิดตรงเนี้ยค่ะก็จะมีเหลืองก่อนเห็นไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีเหลืองก่อน เหลืองก็ใช้ประมาณ13รูอย่างเงี้ยค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นแดงทั้งหมด
แอบเห็นว่าการค้นเนี่ยคือการรวบได้ทุก
รวบเส้นได้ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปแล้วก็มาแล้วก็กลับแบบนี้
ค่ะ แต่ต้องนับด้วยนะคะ
อ๋อ
นับจำนวนด้วยอะค่ะ
ว่ากี่รอบเหรอคะ
ค่ะใช่ คือคุยไม่ได้เวลาค้น <laughs> เดี๋ยวลืม
เริ่มใหม่
<laughs> เดี๋ยวจะเริ่มใหม่แล้วก็นับทีละเส้นอีกค่ะถ้าไม่งั้นลืมหมดเลย
ค่ะ อ๋อจำนวนของเส้นก็คือไปมีผลต่อลาย
มีผลต่อฟืมอะค่ะต้องให้พอดีค่ะ
มีผลต่อฟิล์มที่เป็นขั้นตอนต่อไป
ที่เราจะไปขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการสืบหูก
ค่ะ
สืบค่ะสืบก็คือเสร็จจากต่อจากนี้ไปนะคะก็จะเอาไปสืบการสืบก็จะ การต่อเส้นได้อะ การต่อเส้นได้จากการค้นหูกเนี่ยเอาไปต่อที่ฟืมโดยเรียงทีละเส้นนะคะทีละเส้น
ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกำลังค้นกันอยู่ ค้นถ้าเกิดค้นครบจำนวนแล้วก็จะไป
สืบ
สืบต่อ
ค่ะสืบ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการสืบเส้นด้ายจะเป็นยังไงค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ผ่านขั้นตอนการสืบ
สืบหูกค่ะค่ะ
หูกมาแล้วก็มาถึงขั้นตอนนี้นั่นก็คือ
ตีนจกก็เป็นตีนข้างล่างนะคะก็ตัวนี้
ตีนจก ข้างล่างของผ้าแบบนี้
ใช่อะค่ะแต่ตัวนี้ที่พี่เขาทำเนี่ยจะเป็นในลักษณะการไปตัดแต่ง
ค่ะ
เพราะว่าเป็นออเดอร์ที่จะไปตัดชุด ค่ะก็เลยทอด้วยฝ้ายสีพื้นก็เป็นงานสั่ง
ฝ้ายสีพื้นก็คือนี่ค่ะคุณผู้ชมคะที่ห้อยเรียงรายกันอยู่ตรงนี้เป็นฝ้ายที่นำมาย้อมสี
ใช่ ค่ะ ค่ะย้อมสีธรรมชาติ
ซึ่งแต่ละสีได้เป็นสีธรรมชาติสีไหนได้จากอะไรบ้างคะ
สีที่ได้จากธรรมชาติตัวนี้ที่เป็นพื้นก็จะเป็นครีมธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นน้ำเงินนี่ก็จะเป็นจากคราม
สีจากคราม
สีเขียวได้จากใบสักนะคะแล้วก็สีแดงเนี่ยได้จากครั่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้จากครั่งมันก็จะเข้มนิดหนึ่งส่วนใหญ่ การติดสีก็จะไม่คงทนเหมือนกับไหมมันจะมีการดูดสีได้ดีกว่าเนาะแล้วก็นี่ก็คือน้ำสองนะคะครั่งจาก
ก็จะได้สีที่จางลงมานิดนึง
ใช่ตามไอ้นั้นไปอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกที่ อีกกี่หนึ่งที่ว่าเครือแดง จะอยู่ด้านนู้นก็จะทอด้วยไหม
ค่ะ
ลองไปชมกันเป็นตีนซิ่นค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงขั้นตอนนี้อันนี้แตกต่างจากเมื่อสักครู่ยังไงคะ
แตกต่างโดยตัวนี้เนี่ยจะเป็นทอด้วยไหม
ค่ะ
นะคะน้องเขาทำ9ลายอยู่ในผืนเดียว ปกติเนี่ยผ้าไทยพวนมีทั้งหมดลายหลักเนี่ย9ลายแต่จะต้องทอทีละผืน
ค่ะ ผืนใครผืนมัน
ทีละผืนถูกไหมคะผืนใครผืนมันแต่น้องเขารวบรวมทั้งหมด9ลายอยู่ในผืนเดียว
ค่ะ เอาทั้ง 9ลายมาอยู่ในผืนเดียวกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ก็คือเหมือนกับคนสะสมผ้าถ้าสมมุติว่าจะสะสม9ลายต้องซื้อถึง9ผืน
ค่ะ
แต่อันเนี้ยสามารถดูลายได้เลยแล้วก็ซื้อในผืนเดียว
ค่ะ
ค่ะอยู่ในลายผืนเดียวอะค่ะ9ลายอยู่ในผืนค่ะตัวนี้
เห็นว่าการทอลายต่างๆเนี้ยค่ะมีการสืบทอดแล้วก็สอนให้กับเยาวชนได้เรียนรู้ด้วย
ค่ะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้โดย พี่เอี้ยงเองเป็นครูประจำศูนย์เนาะก็ทางศูนย์ประสานงานของเด็กสภาเด็กและเยาวชน
ค่ะ
เทศบาลตำบลหาดเสี้ยวที่จัด ให้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้อยู่ประจำนะคะโดยเอาเด็กเยาวชนทั้งหมด ละแวกนี้ทั้งหมด5ตำบลเนาะ 5ตำบลโดยเด็กที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ม.1
ค่ะ
ม.2 ม.3 ละแวกนี้5ตำบลก็เอามาเรียนรู้เพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้น้องเขาได้เรียนรู้ตรงนี้ไว้บางคนเขาก็พ่อแม่ทำอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะก็ได้อยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะบางคนที่ ทำไม่เป็นเลยก็มาเรียนรู้จากกระบวนการทอผ้าทั้งหมด เพื่อที่จะสืบต่อ เพื่อที่จะสานต่อให้ไม่ให้มันสูญหายเนาะพี่เอี้ยงห่วงตรงนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันมีน้องๆเยาวชนเข้าสนใจเข้ามาเยอะไหมคะ
มีค่ะมีค่ะสนใจเยอะค่ะอย่างสมมุติว่าจากจำนวน50คนเนาะ50คนก็จะทำเป็นมั่งไม่เป็นมั่งก็อยู่ประมาณได้สัก10คนก็ดีใจแล้วค่ะ <chuckles>
อ๋อ อย่างน้อยก็อยู่ในมือของเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็พร้อมที่จะสืบสานต่อไปอันนี้มั่นใจได้เลยนะคะว่า
ใช่ค่ะที่สืบทอด ค่ะ
ลายผ้าทอของชาวไทยพวนเนี่ยจะไม่สูญหายอย่างแน่นอน
ค่ะ
หลังจากที่เป็นผ้าเป็นผืนส่วนของตีนผ้าแล้วต่อไปเป็นยังไงต่อ
เราจะไปชมต
อ่าค่ะ
ัวซิ่นเนาะตัวข้างบนเพราะว่าผ้าไทยพวนเนี่ยจะประกอบไปด้วย3ส่วน
ค่ะ สามส่วน
ส่วนตีนแล้วก็ส่วนตัวแล้วก็ส่วนหัวซิ่น
คนเริ่มต้นอะอย่างสมมุติว่าบีม basic เลยถ้าเกิดสนใจที่จะเข้ามาเรียนควรจะเริ่มจากลายอะไรคะ
8ขอ4ขอลายเล็กๆเดี๋ยวเราไปดู9ลายกันว่าจะเป็นลายไหนบ้าง
ได้ค่ะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูตัวของผ้าก่อน
ใช่ค่ะไปดูตัวของผ้าแล้วก็จะห้อยอยู่9 ลายก็จะห้อยอยู่กับคุณพี่เขาเลย
ว่าเป็นยังไง ค่ะ หลังจากที่เมื่อสักครู่เราดูส่วนที่ยากที่สุดแล้วตีนผ้าคือทั้งละเอียดแล้วก็ต้องพิถีพิถันมากๆถึงขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของตัวผ้า
ค่ะ ทอใช่ทอตัวข้างบน ทอตัวข้างบนก็ถามว่ายากเหมือนกันไหมยากมันก็ยากอยู่ที่การ
ค่ะ
ตัวฟืมหน้าฟืมจะกว้างจะสังเกตค่ะจะสังเกตกว้างกว่าตัวผ้าตีนจก
กว้างกว่าค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นคือตัวส่วนกลางคือตัวบนจากตีนซิ่น
อ่า
นะคะ ก็ใช้จกเหมือนกัน จะใช้ตัวนี้จะจกเป็นขั้นนะคะแล้วตัวนี้จะเป็น ซิ่นเข็น ซิ่นเข็นแบบโบราณค่ะเซี่ยวก็คือการปั่นไกเหมือนเข็นเมื่อกี้ค่ะแต่เข็นโดยการเอาสองเส้นมาปั่นให้มันเหลือเส้นเดียวมันก็จะเป็นริ้วเป็นเกลียว
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นในด้ายหนึ่งเส้นก็คือจะเหมือนจะมีสองสี
ใช่ค่ะใช่ใช่สองสีด้วยกันอันนี้คือตัวข้างบนแต่ตัวส่วนตัวตีนถ้าเสร็จแล้วก็คือจะเป็นผืนแบบนี้
อยู่ด้วยกันค่ะ ค่ะ
ค่ะเพื่อที่เราจะเอามาต่อเห็นไหมคะ อันนี้คือตัวตีนแต่พี่เขาทอตัวถ้าเสร็จแล้วเราก็ต่อ ค่ะ
ก็คือตอนนี้เราได้ผืนที่เป็นตีนของผ้าสำเร็จแล้วและที่พี่เขากำลังทำอยู่ก็คือส่วนของตัวผ้าซึ่งกว้างที่สุดแล้วเนาะ
ที่น้องใช่ ใช่ ใช
แล้วก็ไม่ใช่ทอพื้นๆธรรมดานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าต้องมีลวดลายด้วย
่ ก็มีลวดลายแล้วก็จกถ้าเป็นหัดเสี้ยวแท้ๆเนี่ยดั้งเดิมจะต้องจกตัวข้างบนด้วย
จกด้วย
ค่ะหรือจกหัวท้ายดอกมอวันหัวท้ายหรือว่าจะจกทั้งผืนแล้วแต่ออกแบบหรือลวดลายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราได้เห็นถึง2ขั้นตอนแล้วก็คือตีนผ้าตัวผ้าต่อไปเราไปดูช่วงหั
หัวสิ้น
วสิ้น
ค่ะถ้าหัวสิ้นก็จะเป็นดั้งเดิมเหมือนกันขาวแดงค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูการทอหัวสิ้น
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นผ้าพื้น ตัวนี้จะเป็นส่วนของหัวสิ้น
ค่ะ
หัวสิ้นก็คืออยู่ข้างบน
ตรงที่เราเป็นเอว
ก็จะเป็น ใช่เป็นเอวก็จะเป็นหัวขาวหัวแดงแต่อันนี้ทอหัวขาวก่อนค่ะแล้วก็จะไปทอหัวแดงเงี้ยค่ะก็เป็นผ้าพื้นเรียบ
ค่ะ ผ้าพื้นเรียบแล้วก็สังเกตว่าจะรวดเร็วมากเพราะว่าไม่ต้องสอดลายอะไรก็คือทอเลย
เหยียบ ไม่ค่ะเป็นพื้นค่ะเหยียบสองตะกอแค่เป็นสองเห็นไหมคะเหยียบไม้แค่สองไม้ ค่ะ
ขั้นตอนนี้เหมือนจะง่ายที่สุดไหมคะ
ง่ายที่สุด <laughs> ง่ายที่สุดในการทอผ้าจกหนึ่งผืนนะคะ
แล้วก็รวดเร็วที่สุดด้วย
ใช่ใช่
อันนี้ขนาดของความเขาเรียกความกว้างจะพอๆกับตีนไหมคะอันนี้
พอๆกับตีนใช้แปดหลบค่ะในการทอ
อย่างนี้พอเราได้องค์ประกอบของผ้าครบทั้ง3ส่วนตีนตัวแล้วก็หัวแล้วการที่เราจะเอามาต่อกันเราจะใช้เป็นการทอหรือว่าการ
เดี๋ยว การเย็บมือแบบโบราณค่ะค่ะเดี๋ยวไปดูผ้าสิ้นที่เสร็จแล้วเป็นผืนกันอย่างเงี้ยว่า
เราใช้เย็บมือ ค่ะ
เสร็จแล้วเป็นผืนเนี่ยก็จะส่วนประกอบของผ้าสิ้นไทยพวนเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบครบ3ส่วนเนี่ยค่ะก็คือส่วนตีนสิ้นตัวสิ้นแล้วก็หัวสิ้นค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะค่ะ
ไปค่ะ
การส่งเสริมผ้าทอไทยพวนบ้านหัดเสี้ยวนะคะ เราอันดับแรกเลยเราต้องเชิญชวนและก็ชวนเชิญให้ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสวมใส่ผ้าทอบ้านหัดเสี้ยว เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ ในการสวมใส่เนี่ยก็จะมีการสวมใส่แบบชนิดที่ นำมาตัดประยุกต์ในรูปแบบต่างๆ หรือที่เป็นแบบดั้งเดิมนะคะ เพราะว่าผ้าทอหัดเสี้ยวเนี่ยจะมี2ลักษณะ ก็มีลักษณะผ้าทอที่ใส่ชีวิตประจำวันกับผ้าทอสวยงาม ในส่วนของเทศบาลนะคะ เราจะมีส่วนช่วยเหลือผู้ประกอบการและก็กลุ่มทอผ้านะคะ ก็โดยการที่ เราพยายามต่อยอดทุกปี ให้กับประชาชนเนี่ยมาอบรมนะเราจะมีการโครงการอบรมในเรื่องของการ ทำผ้าทอบ้านหาดเสี้ยว ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายร้านจากคนที่เป็นปราชญ์ในเรื่องของการทำผ้าทอนะคะและก็ในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดเนี่ย คือจากลายที่เราเคยมีลายดั้งเดิมแต่เราก็ทำให้เป็นนวัตกรรมที่ออกมาร่วมสมัย
คุณผู้ชมคะเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะจากผ้าที่ทอแต่ละชิ้นส่วนนะคะขั้นตอนนี้เราจะเอาแต่ละชิ้นส่วนมาเย็บต่อกัน
ค่ะ
ค่ะซึ่งเราใช้กรรมวิธีอะไรนะคะ
กรรมวิธี ด้นเป็น
การด้น
ด้นเป็นการด้น
ซึ่งจะออกมาเป็นผืนแบบนี้
ค่ะด้นใช้มือหมดนะคะ
ค่ะนี่ด้านใน
เนี่ยค่ะ หรือว่าเนี่ยค่ะที่โชว์ข้างหลังน้องค่ะ
ค่ะ
จะคือ3ส่วนเนาะผ้าซิ่นไทยพวน สุดท้ายแล้วเนี่ยผ้าซิ่นที่เอามาโชว์ในวันนี้เป็นผ้าซิ่นของคุณยายที่เก่าแก่
ค่ะ
100 กว่าปีอายุ 100 กว่าปี
คุณผู้ชมคะผืนนี้อายุ100 กว่าปีเป็นมรดกที่ตกทอดมา
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเป็น
พี่เอี้ยงคะอย่างนี้มาพี่เอี้ยงเองเนี่ยได้รับมรดกตกทอดในเรื่องของการทอผ้ามาตั้งแต่คุณยาย
ค่ะ
อันนี้คือสนใจเองหรือว่าที่บ้านมีกิจการเกี่ยวกับการทอผ้าอยู่แล้วอะคะ
ที่บ้านตั้งแต่เป็นเด็กก็ช่วยคุณยายกับคุณแม่ ในการเตรียมขั้นตอนการทอผ้าอย่างสมมุติว่าปั่นหลอดหรือว่าสืบหรือว่าค้นหรือว่ากวัก ก็จะช่วยเพื่อที่คุณยายกับคุณแม่ได้ทอเร็วขึ้น
ค่ะ
ในการที่จะไปจำหน่ายสมัยก่อนตลาดก็ไม่มีในการจำหน่ายต้องเก็บไว้เป็นปี
อืม ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะไปออกงานวัด
เราเองนอกจากจะการทอผ้านอกจากจะสร้างงานสร้างอาชีพแล้วมันเป็นการสืบทอดที่เป็นรุ่นของคุณยายคุณแม่ มาถึงรุ่นของพี่เอี้ยงเองความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ภูมิใจมากที่ เราได้เกิดการเรียนรู้เนาะแล้วก็คุณยาย กับคุณแม่ได้ส่งต่อมาให้เราถามว่ามันเหมือนมรดก
ค่ะ
อันล้ำค่าของผ้าไทยพวนเราอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นนอกจากใครที่สนใจอยากจะได้ผ้าสวยๆเป็นผ้าของไทยพวนที่มีกรรมวิธีในการผลิตคือดั้งเดิมมากๆ
ค่ะ ดั้งเดิมค่ะ
ต้องที่นี่เลยต้องมาหาพี่เอี้ยงเลยและใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะสืบทอดหรือว่าสืบสานการทอผ้าต่อไปนะคะคุณผู้ชมคะก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กับพี่เอี้ยงได้ด้วย
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะที่
พี่
นี่ก็เป็น ในนามของร้านศรีสัชชาลัยเนาะที่ตั้งเป็นศูนย์ทอผ้าอยู่ที่นี่มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่านอกจากการทอผ้าจะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแล้วนะคะยังเป็นการสืบทอดสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยพวนอีกด้วยอย่างที่บอกนะคะว่าผ้าไทยเดี๋ยวนี้นะคะใส่แล้วไม่เชยแล้วก็ใส่แล้วทันสมัยมากๆผ้าไทยใส่สนุกค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะอย่าลืมหันมาใส่ผ้าไทยกันเยอะๆนะคะนอกจากจะเป็นการช่วยอุดหนุนกลุ่มคนทอผ้าแล้วนะคะยังถือว่าเป็นการช่วยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสานศิลป์แล้วค่ะคุณผู้ชมคะครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านในรูปแบบใดอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ